สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวโปเกมอนนะคะ ก็จะมีตัวที่หนึ่งเลยนะ อันนี้ค่ะ เป็นตัวที่อยู่กับดอกไม้นะ เราไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ <laughs> ตั้งกับหัวเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวที่สองมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้ เหมือนเป็นตัวกินมดนะคะ น่ารัก มั้ง นี่นะ อะเด้อ ตัวต่อไปอันนี้เหมือนเป็นธาตุน้ำปะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ซื้อมาสะสมเอาไว้นะคะ ไม่ได้ศึกษาอะไรนะ ตัวนี้ก็ดูเหมือนเก่งอยู่นะ มั้งนะ ไปละ บายบาย ตัวที่สี่ Fire ว่ายว่ายว่ายฉาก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 ฉัน นี่นะคะ เป็น Fire วู้ฮู้ นี่ แต่ Fire หาง่ายมาก เอาจากมาเอาอันนี้คือได้จากเพื่อนนะ ก็เป็น Fire นะคะ บาย ตัวต่อไป I got Pokemon Litty ปิกาจู นี่ก็คือปิกาจู <laughs> นี่นะคะ นี่นะ นี่นี่นี่
ไม่เห็นเจอเลยวะ
ปิกา นี่นะคะปิกาจู ปิกาจูติดติดติด ติดติดติดปิกาติดติดติดปิกาติดติดติด <laughs> นี่นะคะ ก็เป็นปิกาจูนั่นเองโอ้ฉากฉันไปหมดแล้ว ขอจัดฉากหน่อยนะคะ โอเค อันนี้ได้มาใหม่แล้วนะ ก็คือทำ
เติมตังมาให้แล้วนะ20 บาทอะเมื่อเช้ายัง
ซึ่งไม่รู้ของจริงหรือของปลอม
เวลานั่งเปิดเน็ตให้มันกินหมด
นี่นะ
เติมมาให้20 บาท มันต้องปิดเน็ต เวลานั้นมันนั้นใช้ไม่ใช้ก็กินหมด
ตาดำ อันนี้เป็นตัวจิ้งจอกหรือปลา
การบ้านทำกันหมดยังคะ
ก็ไม่รู้เหมือนดีไม่รู้อยู่ดีว่ามันคือตัวอะไร <laughs> นี่นะคะ
การบ้านทำกันหมดยังคะ
แทแดแทแดแทแด แทมแทแทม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 
ใครจะจุ๊บจุ๊บมั้งคะ
แทม นี่ไง ปีกะคนละตัวละ นี่นะคะ ข้างหลังเหมือนหอยเลย เหมือนเป็นลายหอยเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไปละ บาย